ครับสวัสดีครับพบกับผมสวัสดิ์เครือพิมาย รายการ เรื่องเล่า ข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับสวัสดิ์เครือพิมายดำเนินรายการนะครับผมวันนี้วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 นะครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวครับวันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็เล่าเหตุการณ์นะครับ ช่วงเช้านี้นะครับผม นะฮะ เช้าวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 นั่นเองนะครับผมที่มี หลวงปู่คาดนะฮะวัด ป่าบ้านใหม่นะฮะตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีได้เองได้ออกบิณฑบาต นะฮะ ถนนสายชนบทบำรุง นะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่หน้า โรงพยาบาลบ้านผือนะฮะไปสิ้นสุดที่ว่าการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะมีประชาชน มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะฮะเป็น ที่ ริมถนนนะครับยาวเหยียดนำไปถึงที่ว่าการอำเภอบ้านผือเลยครับผมนะฮะ ก็ได้สัมภาษณ์ผู้ที่มา ทำบุญใส่บาตรนะครับผม กับหลวงปู่คาดวัดป่าบ้านใหม่นั่นก็ มีบ้านถ่อนนะครับชาวบ้านถ่อนหมู่ 12 กับ ชาวบ้านดงหวาย หมู่ 17 นั่นเอง นะครับผม ทีมงานข่าวเวลาประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ได้ไปลงพื้นที่นะครับไปถ่ายทำถ่ายทอดสด นะไปถ่ายทำ นะฮะ ก็ เราไปติดตาม นะฮะการรายงานของข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวและเรื่องเล่าข่าวบ้านผือพร้อมทีมงาน เลยนะครับผม เชิญ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับมาทำบุญวันนี้นะครับผมกับ
อิ่มบุญมากค่ะ
หลวงปู่คาดวัด
สุขใจค่ะสุขใจ
ใจค่ะ
พูดไปเลยครับผม
ค่ะสาธุนะคะ ค่ะ
มาจากไหนครับ
จากบ้านดงหวายค่ะ
บ้านดงหวายเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเช้านี้ครับผม
โอ้อิ่มบุญมากค่ะ มีความสุข หลวงตามาโปรดค่ะ
รู้ได้ยังไงครับว่าหลวงตามา
ทางเฟซค่ะ
ทาง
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 เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซค่ะ
เฟซ
ทางเฟซค่ะ
เฟซบุ๊กค่ะ
ครับผมอ๋อทางเฟซ
ทางเฟซแล้วก็สื่อสาร
ลองบอกกล่าวชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอดงหวายดูสิครับผมวันนี้เช้าวันนี้เรามาทำบุญก็ มีจิตใจศรัทธานะครับมาใส่บาตรยามเช้ากับหลวงปู่คาดวัดป่าบ้านใหม่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอความรู้สึกนะครับผมพูดได้เลยครับ
ก็
รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญค่ะสดชื่นค่ะมีความรู้สึกสดชื่นได้ทำบุญค่ะ
<laughs>
ครับผม
มีโอกาสได้ทำบุญ
ครับผม
ถือเป็น บุญของลูกหลานชาวอำเภอบ้านผือและบ้านดงหวายค่ะที่หลวงปู่ท่านเมตตา ได้ออกมารับบิณฑบาตได้มาเผื่อแผ่บุญให้ลูกหลานค่ะ และถือเป็นบุญค่ะ
มาจากบ้านดงหวาย
จากวัดดงหวายค่ะ
หมู่ไหนครับ
หมู่ที่17ค่ะ
หมู่ที่17บ้านดงหวาย
ค่ะ
ครับ ถึงสามแยกหรือยังครับหรือ ดงหวาย
ดงหวายก็เลยสามแยกไปทางอำเภอท่าบ่อค่ะ
ครับ
ประมาณ3 กิโลกว่าๆค่ะบ้านจะอยู่แถวทุ่งนา
นี่นะครับผมอยู่บ้านดงหวายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะได้ข่าวมาจากเฟซนะครับนี่ใจบุญนะครับผมทั้งสามท่านแล้วก็
อันนี้มาจาก
ท่านตัวเล็กด้วย
บ้านถ่อนใหม่หมู่ที่ 12 ค่ะ
อ๋ออันนี้บ้านผ่อนใหม่
หมู่ที่12ค่ะ
หมู่ที่12
หลังโรงเรียนบริบาลภูมิเขตค่ะ
อ๋อครับผม ลองกล่าว บอกชาวอำเภอบ้านผือหน่อยบ้านถ่อนหน่อยตอนนี้เขาก็ดูไลฟ์สดอยู่ครับผม
ค่ะก็ขอสวัสดีชาวบ้านถ่อนใหม่ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะก็ดิฉันเองได้มาทำบุญใส่บาตรกับหลวงปู่ทาสแล้วก็คณะสงฆ์นะคะท่านจะ บิณฑบาตไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะนะคะไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอค่ะก็จะมีบางส่วนไปรออยู่ที่โน่นนะคะความรู้สึกวันนี้ก็ รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญรู้สึกว่าตัวเองมีความสดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ มากขึ้นอยู่ค่ะ
ครับกระปี้กระเป๋าเนาะ
ค่ะค่ะ
การทำงานหรือว่ายังก็ราบรื่นดีนะครับผม
ค่ะ
จิตใจศรัทธาก็ขอขอบคุณมากครับชาวบ้านถ่อนนะครับหมู่12อันนี้ดงหวาย
หวายหมู่17 ค่ะ
หมู่ 17นะครับได้มาทำบุญนะครับผมดูแต่ว่านี่ก็ถนนชนบทบำรุงนะครับ ก็ใส่บาตรอยู่ที่หน้าร้านห้องเสื้อวราพรนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขณะนี้นะครับผม ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับผม ลงพื้นที่นะครับที่ถนนชนบทบำรุงครับผม ตอนนี้ หลวงปู่คาดนะครับวัดป่าบ้านใหม่นะครับผม ก็ออกบิณฑบาตยามเช้าๆให้ญาติโยมผู้มีจิตใจศรัทธานะครับทำบุญนะครับผม นี่ก็มารอกันอยู่นะครับ คือหลวงปู่คาดนะครับ วัดป่าบ้านใหม่ หลวงพ่อญาติโยมนะครับ
ค่ะ ช้าๆ ค่อยๆลูกค่อยๆแตะบาตรพอโอเค ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ
ได้เดี๋ยวไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวผม
กำลังเจอไปแล้ว
พูดละบวกหน้ากันได้สิ
สกบ้านผือนะครับกมล ฟองสมุทรนะครับ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
พี่ให้หน่อยนะ
ครับ ช่วงนี้ โอเคครับผม สวัสดิ์เครือพิมายเป่าลาประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวรายงานสวัสดีครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะ ทีมงานข่าวรายประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ได้ลงพื้นที่ ถ่ายทำ แล้วก็ออกอากาศทาง ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับผมนะ ป่าบ้านใหม่นะฮะ วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 นั่นเองนะครับผมนะฮะออก ตามถนนสายชนบทบำรุงนะฮะตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลบ้านผือ ที่ว่าการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะมีญาติโยมประชาชนก็มาร่วมทำบุญ ใส่บาตรนะฮะกับหลวงปู่คาดนะฮะวัดป่าบ้านใหม่ ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือ ก็โอกาสต่อไป ก็จะได้มานำเสนอนะครับถ้าเกิดว่า หลวงปู่คาดวัดป่าบ้านใหม่มาออกบิณฑบาตจามช่วงเช้าๆอีกนะครับผมนะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับ ก็ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนี่ก็ขายแคนตัสด้วยนะครับผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นั่นเองร้านเปิด6 โมงเช้าปิด1 ทุ่มนั่นเองนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยเพจแคนตัส ลุงเอบ้านผือนะครับตอนนี้ก็ ใหญ่ที่สุดนะครับผมในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับแคนตัสนะครับมีหลายสายพันธุ์แล้วก็ ต้นไม้มงคลด้วยนะครับผมยังไงก็มาเยี่ยมเยียนได้นะครับทุกเช้านะครับผมร้านเปิด6 โมงเช้าก็เยี่ยมเยียนได้นะฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมาสัมผัสดูก่อนนะครับผมราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองนะครับก็ทุกวันนี้ก็ขายก็โอเคนะครับผมก็แคนตัสนี้ มีคุณภาพ นะฮะราคามาตรฐานใส่ใจดูแลก่อนจะถึงมือลูกค้านะครับนะขอฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากไว้ด้วย เว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวด้วยนะครับแล้วก็เพจแคนตัสลุงเหบ้านผือนะครับ ก็หมดเวลาลงนะครับ หมดเวลาลงแล้วผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับผม นะฮะผู้ดำเนินรายการนะครับผมข่าวท้องถิ่นบ้าน ท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวส์นั่นเองนะครับผมนะฮะก็สวัสดีครับ